เอาเหรอแล้วเหลือใครเนี่ยแล้วตอนนี้เราเหลือใครอ่ะ
เหลือคุณโทคนเดียวเหลือคุณโทคนเดียว
เฮ้ยจริงเหรอ จริงอ่ะ
เหลือคุณโทเป็นคนสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณอย่าวิ่งลงไปอย่าไปทำให้คนกระโดดขึ้นมา อย่าเพิ่งตุย แล้วกระโดดลงไปเองทำไม
ไม่รู้คุณอยู่
ไม่ชวน
คุณอยู่
เออ เอออย่า
Help
อย่า
Help
เฮ้ย ทำไม แป๊บ แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเรารวยอ่ะ
มีตังอะ
เอาก็ทิ้งเหมือนเดิม
ทำไมเรารวย
skin ของคนรวย
ไม่จริงใครๆก็มีได้ไอ้โดนแล้วคนรวยโดนแล้ว
ไอ้
รวยเกิน
คนรวย ขาดนะอันนั้นนะขาด
เกาะแน่นๆไว้ดีกว่า
อุ้ยทับ
เกาะแน่นๆไว้
อุ้ย
เขาลงไป
ดีกว่าเอ้ยโดนหมาดึง
มันขาด มันขาดหมดเลยคุณ
เราจะตกเราจะตก
จริงเหรอ
เราจะตกเราจะตกใช่
อุ้ยถ้าเราเกิดเราจะตกไหม
เสาอันนี้มันจะ เสาเนี้ยมันจะขาดหมดเลย
A few moments later.
จะเกาะเธอเอาไว้ถ้าเธอจะดึงฉันฉันก็จะเกาะเธอ นี่กำลังปีนขึ้นไปนี่กำลังมีโอ๊ยแรง
ทำไมเรากระโดดลงไปอ่ะ ทำไมเราถึงตัดสินใจ
คุณ คุณอยู่สู้ชีวิตมาก
หมาตัวนั้น
เออ มาเลย
ไปอีก
ลงมา
เอา
คุณยู ป้าทีมเดียวกันป้าทีมเดียวกันไม่ได้แย่ละ
โอ้นี่ โอ้นี่ผม ไม่ใช่
โอเคโอเค
ฝั่งเราแค่ลอดเท้ามากไปหน่อยเพราะเรื่องแสงเกิน
นั่นน่ะสินะเอาอี ไม่ขาดคำเลยไม่ขาดคำเลย
เฮ้ย โอ้โอ้
ลุมตีมันเลยลุมตีมัน
เฮ้ยระเบิดระเบิดคุณยูระเบิด
โอ้ยเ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 อ้ยไม่นะไม่นะไม่นะ
สายลมรักฝั่งนั้นมากกว่าเราเหรอ
ไม่ไม่ใช่ปล่อยอย่างนี้
คุณไข่ซู นคุณไข่ซูนสู้
นี่ไง
ระเบิดระเบิดระเบิด
ความหวังสุดท้ายของชาวเรา
ตกไปแล้ว
อย่าให้เสียศักดิ์ศรีจระเข้
นี่ไง
เต็มหน้าเต็มหน้า
อุ้ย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 
เฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแววมีแววมีแววมี
เก่งมาก
มีแววมีแววกับ
แวว
เฮ้ย
สายลมมากับสายลมไอ้อย่าไปกับสายลมมากับสายลมไม่ไม่ไม่เกาะไว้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 ไอ้กอริลลากำลังมา
ลงมาแล้ว
เกาะเกาะ
เกาะไว้เกาะไว้
เกาะ
เกาะไว้นาย
ไปแล้ว
เฮ้ยหัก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 
นายทำได้ไอ้นายทำได้
เอ้ย
เย้ ดีไงพี่แมง
โอ้ พวกเราโคตรโหด
เจ๋ง
โคโน
จริง
ซีนนี้ต้อง
อ่างเปาเมื่อกี้ไข่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เร็วไปเร็วไปเร็ว
นี่เราชนะแบบรวดเดียวชนะเลยเหรอ่ะ
ใช่
ไปถ่ายรูปกันถ่ายรูปเลย
หลุดซีนอ่ะ
เรานอนอยู่ตรงนั้นน่ะ